สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์ที่ยี่สิบนะคะสวัสดีนะคะ วันนี้อาจจะใส่ชุดไม่ค่อยแมทกัน <laughs> นะคะ ใส่ชุดไม่ค่อยแมทกัน <laughs> เพราะว่าอะไร จับเสื้อสีม่วงมาก็เลยต้องใส่สีม่วงจับผ้าถุง ส่วนผ้าถุงจะจะใส่ขายอ่าน้ำไหลขิดก็เลยต้องใส่ เพราะมีผืนเดียว มีน้ำไหลอยู่ผืนเดียว <laughs> น้ำไหลเขียวขี้ม้าอยู่ผืนเดียวก็เลยใส่ซ้ำก็เลยผิดสีหน่อยนะคะ วันนี้รู้สึกตั้งกล้องนะคะ มาฝั่งที่เป็น ใหม่นะคะ เพราะอะไรคะ เพราะบ้านรื้อแล้วเดี๋ยวให้ชมนะคะ บ้านรื้อประตูรื้อแล้วนะคะ ประตูรื้อรื้อรื้อออกไปติด ห้องคุณสุนะคะนะคะ เดี๋ยวก็จะเป็นอ่ะคุณสุนอนตรงมีผาเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือ ดงดงผ้าถุง <laughs> จะเป็นผ้าถุง ผ้าถุงทางนั้นเลยนะคะ ก็คือดงดง นะคะ อุ้ยขอโทษนะคะ นะคะ คือผ้าถุงนะคะ คุณสุเอาไว้ที่จะ ในขายข้างในก็จะเป็นผ้าถุงนะคะ เห็นไหมเนาะก็จะเป็นผ้าถุงเป็นตั้ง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 ที่ตั้งใหญ่ๆนู้นนะเห็นไหมคะ อันนั้นจะเป็นไทลือ แล้วก็ ตะลองขิดนะคะ เป็นตะลองขิด <laughs> วันนี้สุจะว่าด้วย น้ำไหลนะคะ น้ำไหลขิดนะคะ โอเค ไหลขิดเนาะ ก็จะดูแปลกๆหน่อยใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตั้งกล้องคนละมุมแล้วนะคะ ไม่มีผนังแล้วนะคะ โอเค เมื่อกี้ไปส่งน้องกัปตันนะคะ วันนี้ช่างไม่มานะคะ ก็เลย จบแล้วเหลือแค่พรุ่งนี้ช่าง มูลี่ที่จะปิดอีกข้างหนึ่งก็จะมาวันอาทิตย์ก็จบพอดีนะคะ งานจบเหลือแต่ช่างกระเบื้องปูพื้นห้องน้ำแต่คิดว่าวันสองวันก็เสร็จแล้วนะคะ ยังหาช่างไม่ได้ช่างนะคะ ถามช่างไหนก็บอกว่านัวห้าเดือน <laughs> ว่างห้าเดือนหาวันว่างไม่ได้นอกจากว่าเขาจะปลีกตัวมาหมายว่าเสร็จงานนี้แล้วก็มาอีก <laughs> ทำทำโออะไรประมาณนี้ ช่างงานเยอะมากนะคะ งานเยอะจริงๆ งานเยอะเกินช่างไม่มีแล้วนะคะ นะ คุณสุ อ่า ลืมดูยุ่งอ่ะ ยุ่งจนลืมดูดอกไม้ บานเต็มต้นเลยอ่ะ บานทุกช่อเลย <laughs> เผลอแป๊บเดียว <laughs> เราเรายุ่งแต่กับงาน ผมฟูฟูยุ่งเยอะ เผลอแป๊บเดียวนะคะ โอ้โห นะ ดอก ดอกไม้บานเต็มต้นเลยนะคะคุณสุเริ่มเปิดไฟไฟนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค สุเปิดไฟเพื่อให้มันมองเห็น เปิดการมองเห็น นะคะ คุณสุก็ใส่น้ำไหล น้ำไหลมาที่จริงมาสองวันสามวันแล้ว แต่ไม่มีเวลาแกะไม่คือไม่มีเวลาขายว่างั้นเถอะ อยู่ในกระสอบเพิ่งแกะเมื่อคืนนะกระสอบมันใหญ่มันมากับอ่าอ่า เอ่อตะลองขิดนะคะ แล้วก็มากับอ่า ไทยลื้อยกดอก ต้องคิดนะคะ ต้องคิดตลอด นะคะคุณสุเอ่อว่าจะไม่ตัด ว่าจะไม่ไว้ผมยาวละเอานี่แหละ ง่ายดีสระแล้วก็ไม่ต้องเซ็ต แห้งเป็นทรงเลยนะคะ รู้สึกมันสบายติดความสบายแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ก็จะแค่เล็มๆเขาแค่นั้นเองก็ตัดสินใจแล้วว่าไม่ไว้ยาวแล้ว คือไม่ต้องรอดูคุณสุผมยาวเหมือนอดีตแล้วนะ เอานี่แหละเนาะเอานี่แหละเนาะ ไม่ขึ้นนะคะ ไม่ใช่พูดตั้งนานแล้วไม่ไม่ขึ้นนะอันนี้สบายใจสบายใจเพราะว่า ดอกไม้ร่วงนี่แหละสบายใจเพราะว่า อ่า น้องเอทานข้าวได้แล้วนะคะ น้องเอทานข้าวได้นะคะ ทานทานข้าวได้ทานอะไรได้นะคะ เดี๋ยวสุขออนุญาต เขาหลุดออกจากช่อเขานะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยจริงๆ ดอกไม้นี่สวยจริงๆนะคะ เหน็บดอกหนึ่งแล้วกัน อันนี้หอมอ่อนๆนะคะ หอมหอมอ่อนๆเขาออกดอกเต็มเลยคุณสุ คือคือคุณสุไม่ได้มองเขาอะ ออกทุกช่อเลย เดินไปเมื่อกี้อุ้ยดอกไม้ออกดอก ตอนนี้ได้ตอนนี้ได้เหน็บตอนนี้ได้เหน็บทุกวันแล้วนะคะ คุณสุอ่าขออนุโมทนาบุญนะคะตอนนี้เราพูดเรื่องบุญ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ไปสั่งก๋วยจั๊บ ไปซื้อก๋วยจั๊บแวะแวะไปส่งน้องกัปตันแวะร้านขายก๋วยจั๊บบอกว่าขอกระดูก ขอกระดูกเยอะๆเขาบอกว่า เขาว่าไปแค่กระดูกอะฮะจะเอาไปให้หมา ซื้อไปให้หมาดูน่าเกลียดคนเขานั่งกินอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะซื้อสี่สิบบาทอะเขาให้มาเยอะเขาก็เขาบอกว่าเขาก็หมดหม้อก็เลยให้หมดหม้อมาก็เลยให้หมากินนะคะ เป็นห่วงนะคะคือสรุปว่าเราเลี้ยงอะไรเราต้องผูกพันสิ่งนั้นสรุปว่าอะไรที่เข้ามาในองค์กรเราหรือว่าครอบครัวเราเราต้องดูแลเขาให้ดีตายไปก็จบก็คือดูแลจนถึงวินาทีที่ฝังดินกบหน้าเขาแล้วกันนะคะถ้าเราไปก่อนก็จบไปถ้าเราไม่ไปแล้วก็ดูแลทุกสิ่งนะคะนกคุณสุก็ให้ข้าว นกคุณสุก็ให้ข้าวเขานะคะว่านกเยอะมากนะคะ รถขยะมาค่ะ รถเยอะมากนกเยอะเยอะมากนะคะ ให้เข้าไปก่อน วันนี้ไม่น่าจะมีขยะนะบ้านคุณสุมีหรือเปล่าไม่รู้ จอด ดอกอ่า ยี่โถ ช่อช่อใหญ่มากนะช่อช่อหนึ่งประมาณสิบเอ็ดกว่าดอก ช่อใหญ่จนจนกิ่งเขาโน้มลงมานะคะสวยจริงๆนะคะทองอุไรก็เริ่มร่วงแล้วนะแต่ทองอุไรเขาร่วงเขาก็ทอดยอดทอดดอกใหม่นะคะก็น่าชื่นชมนะคะนี่พูดเรื่องดอกไม้ <laughs> ขายของหรือเปล่าคุณสุนะคะคุณสุใส่เสื้อนะคะคอกลมนะคะเป็นคอกลมไซส์ เอ็ม นะคะเป็นเสื้อคุณสุเองแขนพวงชมพูนะคะชายเกสรนั่นนะคะเกสรแต่คุณสุทำเป็นเหมือนกาสลองก็คือไม่ใส่เป็นเกสรนะคะถ้าใส่เป็นเกสรกุ้งกิ้งอย่างเงี้ยแต่ก่อนอาจจะเหนื่อยเลย <laughs> อาจจะชอบอย่างนี้ก็ก็ได้นะคะบางทีก็นะแล้วแต่อารมณ์ช่วงที่ถักด้วยนะคะเนาะคุณสุก็เดี๋ยวลืมเอาเสื้อถักมานั่นแหละ ของคุณเลยของพี่สาว ของคุณอะไรเนาะ อะไร ทิตยาแล้วค่ะ เป็นชื่อภาษาอังกฤษ พวงชุมชายพวงชมพูแขนเกสรชมพูนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไงก็ค่อยส่ง <laughs> ก็ส่งให้พี่สาวถักเคยคุณสุถักของคุณเดี๋ยวนะคะ ต้องดูโผยก่อน เจสอนคุณสุทำแขนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเช้านี้คือยังไม่ได้เริ่มทำเลยนะเช้านี้นะคะ นะคะ อ่า เจสอน พวงชมพูนะแขนชมพูเดี๋ยววันนี้คุณสุจะไปอเมซอนแล้วนะคะเพราะว่าช่างไม่มาแล้วค่อยโล่งอกสักทีนะคะ ปวดหัวจริงเลยนะคะ ทำจนป่วยนะคะนะคะ ถุงไปไหนแล้วก็ไม่รู้ถ้าถุงหายก็จบเลยนะเนี่ย นะคะถุงลูกขานะคะ ถ้าถุงหายก็ <laughs> ถ้าถุงหายก็ แขนเกสร อืมอันนี้ของคุณป้าผานะคะ อกสี่สองนะคะ ยาวยี่สิบสองแขนสามส่วนอันนี้คุณสุทำนะคะ ก็ยังไม่ได้รีดนะคะ ประมาณก็สี่เอ็ดสี่สองแหละ <laughs> นะคะคุณสุก็ ทำ เดี๋ยวถ้าไงคุณสุจะดอกของป้าผาก่อนเพราะว่าเชื่อมรักแร้เรียบร้อยแล้วนะคะ เชื่อมรักแร้ถักไปกลับหน้าต่ำอันนี้เขาเรียก อ่าช่อดอกไม้ถักไปตับไป <laughs> ถักไปกลับหน้าต่ำหลังสูง สบายคอนี่ไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวคุณสุเจ็บเข้ากลมแค่ไหนก็ได้แค่แค่มันสวมหัวได้แล้วกันนะคะคุณสุก็ถือว่า อ่าไปได้หกสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าได้เชื่อมแล้วมันจะง่ายอะค่ะ อันนี้คุณสุไม่รู้เอาชื่อไปไว้ไหน ชื่อไม่เห็นนี่จบเลยนะคะ ไม่รู้เอาชื่อไปไว้ไหน แกะออกก็ไม่รู้ไปไว้ไหนนะคะเดี๋ยวค่อยหาอีกทีหนึ่ง แกะเมื่อคืนเองนะคะก็ยังหาไม่เจอนะคะ ของใครก็ไม่รู้นะคะ โอเค มาขายผ้าถุงดีกว่านะคะ มาว่าด้วยผ้าถุงน้ำไหลขิดนะคะเพิ่งมาของคุณสุเขียวขี้หมานะคะของคุณสุตัด กระดุมสามเม็ดนะคะอันนี้เป็นสีอ่าแดงข้างนะคะสีแดงข้าง อันนี้สีน้ำเงินสีครามนะคะสีสีน้ำเงินนะคะสีน้ำเงินเขาจะมีเหลวม่วงนะคะก็รู้สึกใส่เสื้อขิดไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะไซส์ เอ็กซ์ แอล ขิดคอลักนะคะงานคอลักส่วนตัวนี้เป็นงานเสื้อถักของสุเองนะคะ งานเสื้อถักของสุเองนะคะ โอเค ชมพูกะปินะคะ <laughs> ใส่ให้มันเข้ากับหนังแค่นั้นเองนะมาเรามา ว่าด้วยงาน น้ำไหลขิดนะคะว่าด้วยตัวนี้เลยนะคะ ถุงไม้ใหม่วันนี้ สีแดงข้างนะคะ เป็นฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเป็นงานไม่หนามากนะคะ <laughs> ดอกไม้ของสุร่วงหมดแล้วนะคะ อ่าเป็นงานไม่หนาวนะคะไม่หนานะคะเป็นงานฝ้ายเส้นเล็กพอค่ะเป็นงานไหลนะคะ ไหลตรงนี้เขาเรียกไหลน้ำไหลอันนี้เขาเรียกขิดนะคะ นะ อันนี้งานขิดนะคะนะอันนี้เขาเรียกแดง แดงข้างนะคะแดงออก โบราณโบราณนะคะเป็นแดงโบราณโบราณนะคะตัวนี้เป็นเปียกมังคุดนะคะขอโทษแล้วกันเป็นม่วงเปียกมังคุดอันนี้เป็นแดงข้างนะคะผืนแรกนะคะนะร้อยแปดสิบบาทนะคะนะ ร้อยแปดสิบบาทนะคะ เป็นงานผ้าฝ้ายนิ่มๆนะคะเป็นงานนิ่มๆใส่สบายๆอัดผ้ากาวแล้วพอดีเดียนะคะงานนี้ต้องอัดผ้ากาวนะคะโอเค อ่า คุณสุอาจจะผิดหลักผิดมุมหน่อยนะคะ สีมันคือคือกันใกล้เคียงกันนะคะ อันนี้งานตัวนี้นะคะ เปียกมังคุดนะนะคะ แดงแดงแดงอมม่วงม่วงนะคะ นะคะอันอันเมื่อกี้จะแดงอมน้ำตาลนิดๆนะคะอันนี้จะมีม่วงวิ่งนะคะเป็นตัวเดียวกับในหุ่นนะคะ ลายเดียวกันกับในหุ่นนะคะ นะคะ สีเขาจะใกล้เคียงกันเดี๋ยวคุณสุเอามาทาบให้ชมนะคะ เราดูเราดูทีละผืนคุณสุก็ว่ามันผืนเดียวกันนะคะแต่เวลาทาบกันเห็นไหมคะ เห็นไหม อันนี้จะอมม่วงนิดๆนะคะอันนี้จะแดงๆใช่ไหมเออจะอมน้ำตาลนะคะเห็นไหมคนละสีนะแต่เวลาเราดูทีละผืนมันใกล้เคียงดูน้ำไหลเขาจะออกม่วงเห็นไหมคะตัวนี้น้ำไหลเขาจะ คือน้ำไหลเขาจะเหมือนผ้ามัดหมี่เลยนะคะนะ นะผ้าพอดีพอดีนะคะนิ่มเปี้ยใส่สบายเลยนะคะผืนที่สองนะคะ ดู run number แล้วกันนะคะ ผืนที่สามค่ะนะคะ ที่ฟางขึ้นนะคะเอาประตู โอเค เลี้ยงทองค่ะนะคะสีนี้สวยๆนะ ดูโบราณโบราณนะดูข้างขังนะเออใส่กระเสียตัวนี้สวยเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใส่เข้ากันแก๊บเลยนะคุณสุใส่เสื้อผ้าวันนี้คุณสุใส่ไม่ถูกสักอย่างเลยแม้กระทั่งหุ่นแม้กระทั่งตัวเองนะคะเป็นมั่วๆไงไม่รู้นะวันนี้นะ ค่ะ อัปเดตน้องเอทานข้าวได้แล้วย้ายจากชั้นสี่ชั้นสี่คือชั้นที่ผ่าตัดนะคะขึ้นไปอยู่ชั้น ชั้น เก้าแล้วนะคะชั้นเก้าคือชั้น ไอ ซี ยู นะคะนะเสร็จแล้วถึงจะลงมาชั้นเจ็ดถ้าอยู่ชั้นเจ็ดแปลว่าใกล้ได้กลับนะคะไม่รู้ได้ย้ายลงมาหรือเปล่ารอฟังข่าวดีนะคะน้ำตาลทองค่ะน้ำไหลขิดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะใครอยากซื้อผ้าพอดีพอดีนะคะเป็นผ้าฝ้ายนิ่มๆนะคะใส่สบายๆนะคะน้ำไหลขีดมาทีไรหมดทุกทีนะคะให้ให้ทันเลยนะคะให้ทันเนาะ ไม่รู้ว่าสีซ้ำกันหรือเปล่าโอ้ไม่ซ้ำค่ะสีแดงค่ะนะคะแดงเลือดนกนะคะ สีแดงเลือดนกมันแดงข้างแล้วก็แดงอมม่วงใช่ไหมเกณฑ์นะอันนี้แดงเลือดนกสีแดงแดงนะคะนะ นะแดงเขาก็สวยอีกแบบนะคะนะ เรียบเรียบนะคะใส่สบายสบายนะคะ นะ น้ำไหลขิดค่ะนะคะ ตรงนี้เป็นขิดนูนขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นน้ำไหลนะคะ นี่คือน้ำไหลนะคะ โอเค สีเดียวกันกับโอ้ไม่ใช่ ฟ้าน้ำทะเลค่ะนะคะ สีน้ำทะเลดอกไม้คงไม่อยากอยู่กับคุณสุแล้วล่ะ นะคะ ฟ้าน้ำทะเลค่ะนะคะ ฟ้าน้ำทะเลเนาะน้ำไหลขิดนะคะ นี่อันนี้คือน้ำไหลนะคะสีน้ำไหลเขาจะหลากหลายนะคะใส่เสื้อได้หลายสีเหมือนกันนะคะสวยๆเก๋ๆนะคะไม่เหมือนกันแต่ที่สำคัญคือใส่สบายนั่นนะคะอันนั้นคือสำคัญที่สุดนะ พอเนื้อเราพอผ้าโดนเนื้อเราคือมันสบายแค่นั้นเองนะคะแล้วเขาไม่หนาเกินไปเวลาอัดผ้ากาวพอดีเดี้ยเลยนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ มีทั้งหมดสิบสีนะคะ อันนี้สีอะไรคะ มังคุดนะคะสีม่วงมังคุดนะคะ นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ใครรับก็ทักมานะคะ สีนี้สวยค่ะ ชมว่าถุงเดเจอถุงขาดไปแล้ว สีดำค่ะนะคะ ดำนี่สวยนะดูเด่นนะเออเพราะว่าขีดเขาแดงชมพูเห็นไหม ดูน้ำไหลเขาสวยมากเลยนะคะดำนี่สวยมากสวยสวย โอเคครับเจอนะ <laughs> นะคะเป็นงานฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะฝ้ายเส้นเล็กๆทอแน่นๆนะคะ คุณสุขายเร็วๆไปเร็วๆเพราะถุงสีเดียวกันที่คุณสุใส่นะสีเขียวขี้มานะคะ ไม่เคียงใกล้เคียงแต่ก็ก็สวยกว่า <laughs> ก้านมะลิค่ะเขียวขี้ม้านั่นแหละของคุณสุเป็นก้านมะลิ สวยมากเลยค่ะตัวนี้นะคะ ดูนะคะดูงานหนัง นะคะ เป็นผ้าฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์นะเป็นฝ้ายเส้นเล็กเลยนะคะเป็นงานนิ่มๆนะคะอัดผ้ากาวเดี้ยเลยนะคะอัดผ้ากาวเพิ่มหนึ่งร้อยนะเมื่อวานนี้พี่สาวอัดเสร็จสามทุ่ม เสร็จสามทุ่มนะคะ กับหลาน นางสารมากลับจากโรงพยาบาลมาเลยนะคะกลับโรงพยาบาลมาบ่ายสามบ่ายสองฝ่าอัดผ้ากาวต่อเลยนะคะโอ้ยเขาก็ทำให้น้องจริงๆนะ <laughs> น้ำเงินค่ะนะคะสีเดียวกันกับในหุ่นนะคะสีเดียวกันกับในหุ่นนะคะน้ำเงินก็เด่นนะสรุปแล้วนะคะน้ำไหลขีดเขาสวยทุกผืนเลยนะคะนะ สวยทุกผืนเลยนะใครอยากใส่ ร้อยกว่าบาทซื้อนางไปเถอะค่ะร้อยกว่าบาทนะ กินกินบุฟเฟ่ยังหัวสองร้อยเก้าเก้าเลยนะอันนี้จะอยู่เป็นร้อยปีนะถ้าเจ็บดีๆเป็นร้อยปีนะผ้าฝ้ายเนี่ยนะคะห้าสิบปีเราไปก่อนเลยนะคะ หมดแล้วค่ะ ไม่รู้สีเดียวกันหรือเปล่า อ๋อชมพูอมม่วงค่ะนะคะ ชมพูอมม่วงนะคะ ม่วงค่ะพื้นสุดท้ายแล้วนะคะคุณสุก็ไม่รู้ว่าพูด ผิดสีบ้างหรือเปล่านะคะ <laughs> งงงนะสีงงง โอเคจบนะคะ ใครจะรับนะคะทักแอดมินสุดนะคะน้องอ้นน้องอันเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ถามข่าวข่าวน้องอ้นน้องอันนะคะโทรหาน้องน้องอ้นน้องอันเขาคุยไม่ค่อยเก่งนะต้องขอโทษปกติกับคุณสุก็ไม่คุยวันหนึ่งไม่คุยปีหนึ่งคุยกันสิบคำ ไม่ค่อยคุยนะคะต้องขอโทษลูกคุณสุจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่แต่น้องเอเขาจะพูดเก่งอยู่นะคะแต่ถ้าดุแม่เก่งมากเลย เรื่องธรรมชาตินะคะแม่ลูกก็ป้องแป้งป้องแป้งคุณสุก็ป้องแป้งป้องแป้งกับคุณแม่คุณสุคุณสุนทรนะคะเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะแต่ในความที่ป้องแป้งคือความห่วงใยนั่นเองนะคะ คือความห่วงใยและเทคนิคของแต่ละคนต่างกันนะคะนะไม่ต้องไปคิดมากเพราะว่าเขาเป็นบุตรเรานะคะเราเป็นมารดาเขาเราเป็นแม่เขานะคะไม่ต้องไปคิดมากนะคะ ให้เราคิดอะไรอะคิดซะว่าสิ่งที่เขาพูดคือเขาห่วงใยแล้วกันนะคะน่าจะได้สบายใจนะอย่าไปน้อยใจกับบุตรนะคะนะอย่าไปน้อยใจสะเทียนแล้วรู้แล้วจบนะสะเทียนแล้วรู้แล้วจบถ้างั้นกรรมจะตกที่ไหนคะ กรรมจะตกที่บุตรเราเนาะ ต้องไม่น้อยใจน้อยใจคือความโกรธนั่นเองนะคะความโกรธนะคะก็คือความโกรธที่ละเอียดแล้วคือผู้ถือศีลย่อมมีความละเอียดในความโกรธนะคะอย่าไปน้อยใจอย่าไปเสียใจเวลาบุตรเขาพูดกระทบกระทั่งบ้างอะก็สู่เจอเรื่อยอะเจลืมทุกอย่างเลยไม่เคยจำอะไรเลย ประมาณนี้นะคะแต่คุณตูไม่ค่อยโกรธบุตรนะคะเพราะว่าเขาคืออะไรคะ ก็คือเลือดเนื้อของเรานะคะถ้าโกรธเขาก็โกรธตัวเองอะเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือตัวเราแล้วนะคะนะ ทุกอย่างจิตวิญญาณคือเขาคือตัวเรานะคะคือกระจกสองเงาเราไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะคะอยู่แบบชิวๆนะคะแล้วผู้ผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบานนะคะผู้รู้รู้รู้ไหนรู้เท่าทันกิเลสนั่นเองนะคะผู้รู้นะคะรู้เท่าทันกิเลสนะคะ ตื่นเลย ตื่นตื่นในการทำกุศลนะคะตื่นตื่นในการทำกุศลนะคะลืมตาดูบุคคลอื่นบ้าง ดูรอบด้านบ้าง ดูคนอื่นเขาบ้างนะคะเบิกบานก็คือจิตใจ สดใสมีความสุขก็คือเบิกบานบทบ้างในธรรมเราเนี่ยนะคะเป็นบุคคลมีเมตตานะคะเป็นบุคคลมีเมตตาก็คือจิตใจเบิกบานนะคะนะ เราก็ต้องอยู่แบบนี้นะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคะ ไม่คิดอะไรมากมากปวดหัว ปวดหัวเอามาพูดเรื่องกระเป๋าเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวคุณสุดลืมนะคะ เหลือใบไหนบ้างนะคะ อ่าคุณสุลืมเอาใบใหญ่มานะคะ จุดแดงนะคะ มา สุมีกระเป๋านะคะ กระเป๋าที่คุณสุเสียบดอกนะคะ นะใครจะเอาแบบนี้ค่ะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สีชมพูอมม่วงชมพูอ่อนๆนะคะแล้วก็มีใบสองใบก็ตุดสีม่วงนะคะ นะสามร้อยห้าสิบบาทเป็นใบใหญ่ระดับหนึ่งนะคะเป็นใบใหญ่ที่บรรจุได้เยอะระดับหนึ่งเข้ากับวันเลยนะคะเข้ากับวันเดียเลยนะคะอ่าใครรับแบบนี้อันนี้พอดีคุณสุถือกระเป๋าไปเอาเช็คเข้าที่กรุงไทยพนักงานที่ รับเช็คเขาชอบนะสั่งใบหนึ่งอันนี้คือของนางนะคะ มาสั่งใบหนึ่งก็เลยตัดเอาไปส่งวัดจันทร์แล้วกันนะคะ แล้วก็ กระเป๋าใบนี้ยังอยู่นะคะชมพูชมพูสามชมพูเลยนะคะไล่สามชมพูเลยนะคะอันนี้นะคะสามชมพูเลยนะคะสามร้อยบาทนะคะแล้วก็อีกใบหนึ่งสีเหลืองค่ะนะคะ เห็นไหมใบนี้สวยนะคะอันนี้พอดีพอดีนะคะไม่ใหญ่ไม่เล็กอ่ะอันนี้เล็กพอดีพอดีซื้อให้คุณยายคุณแม่นะคะซื้อให้เป็นของขวัญนะคะสามร้อยบาทนะคะกระเป๋าสองร้อยดอกหนึ่งร้อย ดอกนี้คุ้มมากนะคะถักทั้งวันได้สี่ดอก <laughs> ทั้งวันเลยนะคะได้ร้อยเดียวนะคะนะคะ อ่าแล้วก็คุณสุมีตูดแดงนะคะ ตูดแดงเป็นแดงคำหมากนะคะเป็นแดงผู้เฒ่านะคะไม่ใช่เป็นแดง <laughs> ตัวจริงเขาจะเข้มๆนะคะเป็นแดงคำหมากนะคะนะยังไม่ปักอะไรถ้าปักคุณสุก็จะปักออกแดงนิดๆกำลังถักสีแดงอยู่กุหลาบสีแดงอยู่นะคะ <laughs> เดี๋ยวรอชมนะแต่ถ้าใครไม่ปักนะคะรับไปเลยสองร้อยบาทนะคะ ถ้าใครไม่ปักนะคะสีม่วงตุดม่วงนะคะสองร้อยใกล้หมดแล้วนะคะนะสองร้อยบาทนะคะนะเราไปซื้อเองโอท็อปก็สองร้อยแปดสิบเนาะ <laughs> อันนี้คุณสุคิดแค่ร้อยแปดสิบบาทนะคะโอเค จบ <laughs> จบแล้วค่ะคือขายไปง่ายๆเลยใครต้องการสิ่งไหนก็บอกนะคะส่วนใบใหญ่นะคะคุณสุยังเหลืออยู่นะคะใบใหญ่เนาะ ใบใหญ่นี่คุณสุใส่ไปอ่า คุณสุใส่ไปที่ โรงพยาบาลนะคะเหมาะมากเลยใส่ได้ทุกอย่างเลยใส่ยาได้เลยนะคะนะเออใครจะรับค่ะ นะคะ เหมาะมากเลยนะคุณสุเหลือเหลือระดับหนึ่งอยู่คุณสุขายในราคาโละเลยนะคะ ราคาโละเลยสองร้อยบาทค่ะนะคะไม่ต้องติดอะไรนะคะสองร้อยบาทนะคะ อันนี้เหมาะมากนะคะสำหรับผู้สูงวัยแล้วนะคะไปวัดใส่กับข้าวกลับมาได้ <laughs> นะคะโอเค ใครจะรับอะไรก็ทักคุณสุมาแล้วกันนะคะนะคุณสุต้องขอบคุณนะคะคุณสุลืมพูดเรื่องบุญนะคะนะ ส่วนบุญนะคะบุญที่ทำผ้าซิ่นนะคะ มอบผ้าซิ่นให้น้องนะคะให้ในสิ่งที่เขาขาดให้ในสิ่งที่เขาต้องการนะคะกุศลเกิดทันทีนะคะกุศลเกิดทันทีคุณสุพูดตรงนี้การันตีด้วยพระพุทธเจ้าเราแล้วกันนะการันตีด้วยคุณสุดูไม่เหมาะนะคะนะคะอ่ามอบผ้าซิ่นแด่น้องก็คืออ่าที่วิทยาลัย วิทเทคโนโลยีสว่างแดนดินก็คือสกลนครนั่นเองนะคะคุณสุเข้าไปดูรายการผอ.นะคะผอ.เขาจะมีให้นักเรียนใส่เขาบอกว่านะคะ เลขาผอ.เขาบอกว่าเขาดีใจนะคะเขาดีใจมากดีใจมากนะคะเขาบอกว่า บางคนไม่มีเอาของยายมาใส่นะคะ บางคนเอาของแม่มาใส่นะคะไม่มีเพราะว่ากลัวกลัวโดนหักคะแนน ทุกวันศุกร์ต้องใส่ผ้าซิ่นใช่ไหมคะ สุก็เลยว่าเราทำให้ครูสบายใจเราทำให้แม่เขาสบายใจเราทำให้ยายเขาสบายใจและทำให้เด็กสบายใจดูสิได้หลายสบายใจหลายสบายใจนั่นคือบุญนะคะคำว่าสบายใจก็คือบุญบุญเป็นอะไรคะ เป็นนามธรรมนะคะบุญเป็นนามธรรมเป็นนามธรรมก็คือ รู้สึกนะคะ เอาจิตเข้าไปรู้สึกรู้สึกสบายกายรู้สึกสบายใจนะคือบุญนะคะบุญเป็นนามธรรมแต่ต้องไม่ได้มันไม่มาเป็นรูปเป็นรูปเดินมาหาเราใส่รถกระบะมาหาเราไม่มันไม่ใช่นะคะ บุญเป็นนามธรรมเมื่อเป็นนามธรรมเราใช้อะไรคะความรู้สึกนะคะเราใช้ความรู้สึกถ้าเราสบายใจนะคะเบิกบานมีความสุขนั่นแหละคือบุญนะคะเราอยู่ต่อวันหนอเราไม่มีความเศร้าหมองนะคะนั่นแหละคือบุญนะคะบุญคือตัวนั้นเองทำแล้วไม่ขัดสนนะยิ่งทำยิ่งยิ่งยิ่งให้ยิ่งอะไรคะ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะบุญเหมือนอะไรคะ เหมือนอะไรที่เขาเฟี้ยงไป แมงอะไรแมงมุมที่เบิร์ดธงชัยเขาร้องอ่ะเฟี้ยงไปมันก็กลับมาเฟี้ยงไปแรงยิ่งกลับมาแรงเฟี้ยงไปค่อยก็กลับมาค่อยว่านะคะ มันแมงมุมนะคะที่เป็นไม้งองอนะคะเฟี้ยงไปบุญก็อย่างนั้นนะคะสะท้อนสิ่งใดสิ่งนั้นสะท้อนกลับมายิ่งให้ยิ่งได้นะคะยิ่งให้ยิ่งบวกมานะคะนะเราท้อนไปแรงกลับมาแรงแน่นอนนะคะนะคะและกุศลนะคะ การให้นะเราก็ต้องรู้ในการให้นะคะ พูดเรื่องบุญเนี่ยโอ้โหตื่นเต้นนะคุณสุเนี่ย พอเป็นบุญแล้วไม่ได้นะเรื่องอื่นขายของเสียงอ่อยๆนะเรื่องบุญเสียงดังใช่นะคะนะคะขอโมรู้สึกขออนุโมทนานะคะอนุโมทนากับคุณวลัยพรคุณอารมณ์คุณวสุทินคุณพิงค์นะคะคุณ รัชกัน คุณรัชกรนะคะคุณนะคุณ พระอ๋อ พระพานกหรืออะไรคะ อ่านว่าไงลูก พระพานก คุณวันนีคุณดุจหนึ่งคุณอัชราคุณติ๊กนะคะแล้วก็คุณสุพันนีคุณปทุมนะคะคุณนพมาศคุณนายนาคุณอุไลวรรณนะคะ นะคะ แล้วก็ คุณ คุณ อัญชวัน อัญชวันหรือว่า คุณ <laughs> ถูกว่าอ่านออกบ้างอ่านออกเขียนหนังสือก็ข้ามหน้าข้ามหลังนะครับนะคุณสุจะจัดส่งก่อนสามสิบผืนนะคะนะเดี๋ยววันนี้จัดส่งก่อนสามสิบผืนนะคะเป็นผ้าถุงป้ายนะคะคุณสุคุณสุจัดส่งเป็นผ้าถุงป้ายนะคะ เป็นผ้าถุงป้ายแบบนี้นะคะนะน้องเขาไม่ต้องไปตัดนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปตัดไม่ต้องไปอัดผ้ากาวแล้วคุณสุก็จะให้เข็มกัดไปสามสิบอันนะคะก็คือให้เขาไปกัดด้วยนะคะนะใครจะทำเข็มกัดก็ได้นะเข็มกัดอันละยี่สิบบาทนะคะคุณสุจะส่งสองรอบนะคะเขาว่าพี่สาวว่านักเรียนผู้หญิงมีเท่าไหร่ล่ะโอ้แม่อย่าไปนับขนาดนั้นเราทำเท่าที่เราทำได้นะคะคุณสุจะทำสองรอบนะคะรอบหนึ่งสามสิบรอบละสามสิบนะคะก็แล้วแต่จำนวนนะคะแล้วแต่จำนวนแล้วก็เข็มกัดคุณสุก็จะมอบให้ทุกครั้งเพราะว่าต้องให้น้องเขากัดเพื่อไว้ให้เขาเปิดให้คือเด็กผู้หญิงเขาชอบอะไรที่สวยๆไงให้ในสิ่งที่เขาชอบให้ในสิ่งที่เขาขาดให้ในสิ่งที่เขาต้องการนั่นกุศลเกิดทันทีของภพนี้ภูมินี้แน่นอนนะคะโอเคนะคะธรรมรักษาเนาะสวัสดีค่ะ